การทำโคมนะเจ้าเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีไม้ไม้ไผ่เนี่ยแล้วเราเอามาจักเป็นเส้นอย่างนี้นะเจ้า ไม้นี่เขาใจไม้เหี้ยนะเจ้าการที่เราจะหัก โคมเป็นลูกเนี่ยเราจะมีแบบในการหัก พอเราทำครบแล้วเนี่ยเราเอามาประกอบกันแล้วจะมาประกอบกันเนี่ยจะเป็นรูปลักษณะนี้นะเจ้าพอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมีผ้าที่เราเอามาติดจะติดลักษณะเราจะติดตัวสั้นก่อน ตัวสั้นที่แบบบนส่วนมากเขาจะห้องว่าสามเหลี่ยมนะเจ้าพอเรานี่เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มเดินเส้นเส้นทองเนี่ยที่หู แล้วก็ เดินเส้นแบบนี้เจ้า แต่ที่ของศูนย์เรียนรู้นี่เราจะทำแบบ ตัดห่างยาวไปเลยเพื่อป้องกันในการลืมหรือรุดง่ายอะเจ้า พอเราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือเรากวาดยางมันไม่แห้งเตื้อเราจะเอาเอาแขวนผึ่งให้มันแห้งก่อนเจ้าถ้ามันแห้งเสร็จแล้วเราถึงจะมาเก็บ เก็บใส่ถุงนะเจ้าการใส่ถุงของเราเราก็จะแบบถุงหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ซีบแก่นนะเจ้า เจ้าที่ศูนย์เรียนรู้กับอันถ่ายทอดกับอันฝึกอาชีพของชุมชนสันปะยางหลวงยินดีต้อนรับนะเจ้าใครที่อยากจะเรียนรู้นะเจ้าแต่ต้องโทรมาก่อนนะเจ้าถึงจะเตรียมจะทำแบบ ดี ไอ วาย นะเจ้าลูกเล็กๆนะเจ้า เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า แปด เก้า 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 ห้านะเจ้าติดต่อพี่สุภาพรมานารักษ์อินะเจ้า
ในอดีตนะครับในประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยเราจะมีการถวายโคมที่เจ้าบ้านเพิ่นทำขึ้นอย่างขึ้นในเดือนยี่เป็งเนี่ยเราก็จะมาถวายขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเมืองลำพูนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธาตุเจ้าหริภุญชัยและก็องค์พระนาง จามเทวีในส่วนของพ่อแม่พี่น้อง ที่มาเมืองลำพูนแล้วอยากเห็น เรื่องของการทำโคมตามชุมชนต่างๆนะครับเขามีกลุ่มสมมติประมาณแปดกลุ่มคนที่ทำโคมเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยคนพ่อแม่พี่น้องอยากมาดูมาศึกษา นะครับมาเห็นของจริงก็มาแอวได้นะครับตามบ้านของชุมชนเพราะว่าทางมาประสานทาง ท่องเที่ยวของเทศบาลได้หรือว่ามานั่งรถรางก็ได้นะครับเขาจะมีการชมการ ผลิตโคม ตัวเองแล้วก็สาธิตแล้วก็สามารถเรียนรู้ตัวเองก็เป็นบุญกุศลของท่านในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชุมชนตัวเองนะครับ